สวัสดีครับ เอสเพลย์นำทุกท่านมาที่สนามทะเลหลวงนะครับมาติดตามชมการถ่ายทอดสด ฟุตบอล M-150 CHAMPIONSHIP นัดกลางสัปดาห์นะครับเป็นเกมนัดที่ แปด ของฤดูกาลนะครับระหว่างสุโขทัยนะครับพบกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับ ในวันนี้มีคุณวิสรุตมีบำรุงนะครับและผมดิติพันธ์สมบุตรเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อของทางเจ้าถิ่นก่อนนะครับสุโขทัยนะครับในระบบ สามห้าสอง นะครับ
ขณะที่ทีมเยือนนะครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดก็มาในระบบ สามห้าสอง เช่นกันครับผู้รักษาประตูเป็นสินทวีชัยหัตถไทยรัตนกุลนะครับสามแผงหลัง
สุโขทัยครับเจอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับ สุโขทัยในชุดสีส้มนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ บอลอยู่ที่สารัตแก้วแสงใสครับเปิดบอลยาว สกัดลูกนี้ลอยโด่งครับกรวิทย์ดวลลูกโขกอยู่มาเข้าทาง สุโขทัยนะครับ มาตั้งที่เอกสิทธิ์เฉาบุตรครับ ปิยราช ปิยราชครับได้ครอสครับปิยราชมาเสาสองนี้โอ้โห มองไม่ตรงกรอบครับถึงด้วยโอ้โหครับ นุกุลกิจ แทงลูกนี้มาออสมันโซพลิกได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ จะสวนกลับครับเมืองกาญจน์ ทิ้งบอลยาวมา แล้วถึงก่อนด้วยครับไคออนไคออนครับหลบมาแล้วไคออนยิงลูกนี้ ข้ามเข้าไปแล้วครับ โอ้นึกว่าข้ามคานครับโอกาสครั้งแรกของเมืองกาญจน์ได้ประตูขึ้นนำครับ
โหจังหวะนี้ต้องชมความขยันของอาริสันไคออนเนี่ยนะครับ เอาจนได้ครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดขึ้นนำมาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างพลิกล็อกเหมือนกันนะครับ จังหวะที่ผู้รักษาประตูสุโขทัยจะออกมาแต่ว่าไม่ทันครับสุทธิพงศ์พิสารทรัพย์นะครับ ขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ นะครับ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวของไคออนลูกนี้เหลี่ยมบอลข้ามหัวไปแล้วตามไปเล่นนะครับไคออนแล้วก็ถึงก่อนทางด้านของสุทธิพงศ์ครับ แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหน้ำหนักทิศทางนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นประตูที่หกของไคออนด้วยนะครับในฤดูกาลนี้
จังหวะยิงนี่ต้องบอกว่าถ้าไม่ปั่นนี่ก็ไม่เข้าเนี่ย สุดท้ายนี่บอลฮุกเสียบ หน้าต่างเข้าไปเลยครับ
เอาละครับทีมที่เป็นรองก่อนเกมตอนนี้กลายเป็นฝ่ายขึ้นนำแล้วครับ ไคออนนะครับแฮร์ริสันไคออนครับทำประตูขึ้นนำ ให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนาทีที่สี่ครับ
อะไรครับ
เอาไคออนหลุดไปแล้วครับไคออนไคออนดีดลูกนี้แล้วบอลผ่านหน้าออกหลังไปครับ จังหวะฉวยโอกาสของเมืองกาญจน์เกือบได้ลูกที่สองครับ
แนวรับสุโขทัยเหม่อกันไปเองครับจังหวะนี้ เกือบไปแล้วนะครับโอ้โห
ดูบอลเป็นของเมืองกาญจน์ครับออกมาที่ปฏิภาณปฏิภาณควบขึ้นมาครับมีความเร็วครับปฏิภาณ ตักเข้าในมาไคออนเอาแล้วเลยมาถึงเลโดเลโดแปะลูกนี้ปัดไม่ได้ครับมันยังตามรัดได้จังหวะหนึ่ง
โอ้โหต้องชมเลยครับจังหวะนี้ สุทธิพงษ์พิสารทรัพย์ครับเซฟเอาไว้ได้อย่าง พอเหมาะพอเจาะนะครับ จังหวะยิงของอัสซัมเซานี่ล่อเป้าแล้วนะครับก็จะยิงไปเหลี่ยมไหนแต่ว่าสุดท้ายยังไม่ผ่านมือสุทธิพงษ์ครับไปครับ Sukhothai FC ตามหลังเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
จังหวะ
กับลูกเกมที่ต้องบอกว่าเจ้าบ้านสุโขทัยมีโอกาสนะครับดูภาพช้าจังหวะนี้ ยิงเน้นๆแล้วครับกะจะให้ เข้าทางขวามือเลยครับ แนวรับสุโขทัยก็ มีชะล่าใจไปหน่อยครับ
สุทธิพงศ์นี่ก็อ่านทางบอลดีด้วยครับ ยานครับสุชาวครับเตะ เปิดมาลูกนี้ได้หม่งด้วยครับตรงตะข่ายเลยครับโอ้โห เป็นคนเดิมครับไคออน สองศูนย์ครับเมืองกาญจน์นำ
ได้ประตูในช่วงต้นเกมกับช่วงท้ายครึ่งแรกครับ บอลเข้าหัวคนนี้นี่ รับประกันเป็นประตูได้เลยครับ บุกมานำสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เป็นประตูที่หก
สโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำสโมสร Sukhothai เอฟซีสองประตูต่อศูนย์จาก
จากการลงสนามแปดนัดครับ ในศึกไทยลีกสองของแฮร์ริสันไคออนครับ
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด แฮร์ริสันไคออนครับ
โอกาส สามครั้งของเจ้าตัวเนี่ย แปรเปลี่ยนเป็น สองลูกแล้วโอ้โหเฉียบคมมากหมงนี้เสียบมุมเลยครับหมดสิทธิ์ครับ มีผู้เล่นสุโขทัยจะตามมาประกบก็ไม่ทันแล้วครับ ประตูที่สอง ของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ แล้วก็ลูกที่เจ็ดนะครับ ขึ้นไปนำดาวซันโวร่วมกับ เปาโลคอนราโด นาทีสี่สิบเอ็ดครับ เมืองกาญจน์นำ สองศูนย์ ครับ นุกูลกิจ วางบอลขึ้นหน้าครับโซจับบอลลูกนี้ยังได้ครับออสมันโซให้ที่ชวสิทธิ์เบิ้ลชิงจังหวะเดียวก็ไปจะเอาสกัดพลาดแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเบาไหมครับเข้ามือสินทวีชัยโอ้นิโคลัสเบเลสครับโอ้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกเลยครับ
ภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ก่อนครับโอ้โห
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
แล้วพลาดมา
สโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำสโมสรสุโขทัย
เหมือนจะไปคนละทางแล้วนะครับแต่ว่า ยังคว้าไม่ได้ครับสินทวีชัยหทัยรัตนกุลครับ
สองประตูต่อศูนย์นะครับ ใน ช่วงนี้ให้นักกีฬานะครับได้
ก็ทำให้จบครึ่งแรกนะครับสุโขทัยตามหลังเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด
ตระเตรียมวางแผนนะครับในช่วงของครึ่งเวลาหลังนะครับรวมไปถึงแฟนบอลทุกๆท่านด้วยนะครับ
ศูนย์ประตูต่อสองนะครับสองประตู ต้องดูการแก้เกมของทางเดนิสอามาโต้ครับโค้ชของสุโขทัยครับ ครึ่งแรกนั้น มีโอกาสทองถึงสองครั้งแต่ปิดสกอร์ไม่ได้นะครับสรัตแก้วแสงใสครับ ให้ที่เอกสิทธิ์ฉาบุตรได้ครับ จ่ายออกมาที่สรัต เปิดเข้าไปลูกนี้มงด้วยข้ามคานนิดเดียวครับโอ้โหมาแล้วครับ ได้จบครับชุดนี้ของเอกสิทธิ์ฉาบุตร
โวยกองหลังเลยนะครับสินทวีชัยไทยรัตนกุล จังหวะนี้นี่ หยอดเข้ามาแล้วหม่งแบบเช็ดๆนะครับโอ้โหถ้า ได้หม่งแบบเต็มศีรษะนี่ก็มีลุ้นตีไข่แตกเหมือนกันครับ
เปิดแม่นด้วยครับนิโคลัสเบลเลสครับ พลิกหลบสวยครับ ทางขวาว่างครับไซบอเออร์ มองด้านในเปิดมาเสาสองครับโซโคกลูกนี้เสียบหน้าต่างเสาเสาแรกครับ สุโขทัยไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับ
นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ตีไข่แตกมาแล้วหนึ่งประตูต่อสองออสมันโซนะครับประตูที่หก ของเจ้าตัวในฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Thaileague 2 ฤดูกาลนี้ครับ โอ้สินทวีชัยก็พยายามจะ พุ่งไปเซฟแล้วนะครับแต่ว่าโหม่งดีจริงๆครับ ย้อนทางมาดูภาพช้าอีกครั้งนี้ครับ ขึ้นลูกนี้แล้วก็ โหม่ง ย้อนสอนขึ้นมาเสียบหน้าต่างเข้าไปเลยครับ
เปิดแม่นมากครับสตาร์เบอร์เล็งไปที่ออสมอนโซแล้วมงย้อนสอนนะครับเข้าทางเสาแรก
ครับ
เฉียบขาดมากครับลูกนี้ เอาแล้วครับ แฟนบอล สุโขทัยในทะเลหลวงตอนนี้ คึกคักแล้วครับไล่มาแล้วหนึ่งต่อสองเวลาเหลือเยอะด้วยนะครับ อยู่กันยองครับ ด้านซ้ายเพื่อนรออยู่ครับ มูฮัมหมัดนาเซ สุฟามี นี่ก็ซ้ายตักไปเสาสองครับโขกลูกนี้ตรงตะข่ายครับเอาจนได้ครับสุโขทัยคนเดิมครับออสมานโซ
ตีเสมอสองประตูต่อสองแล้วนะครับ ประตูที่เจ็ดจากการลงสนามแปดนัดของออสมันโซครับ กองหน้าสัญชาติสวีเดนครับ เล่นเอาคนนี้หายเครียดไปเลยครับ ได้ประตูที่ต้องการแล้วนะครับ
ไม่น้อยหน้าครับไคออนสอง ออสมันโซก็สองเหมือนกันครับ ก็ เนี่ยชมภาพเช้าโหซูฟามี่ตักลูกนี้ไป เข้าจุดโฟกัสพอดีครับ เป้าหมายที่โซก โหมโขกทั้งตัวลูกนี้ไม่เหลือครับหมดสิทธิ์ครับ สองสองครับโซนี่ก็ยิงเจ็ดครับไคออนก็เจ็ด คอนราโดก่อนลงสนามนัดนี้ก็เจ็ดครับ เอาละครับเกมมาสนุกในช่วงท้ายแล้วครับสองต่อสอง ตอนนี้สุโขทัยเนี่ยมองถึงชัยชนะแล้วนะครับ ความพยายามของเจ้าถิ่น เดินหน้าเดินเกมรุก หาช่องเจาะอยู่ตั้งนานครับสุดท้ายได้ประตูตีเสมอครับ เปิดบอลยาวมา ติดสุฟามิ บอลจังหวะสองครับไปเข้าทางสุโขทัยครับเอายังได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งบอมยาวแล้วครับเข้าเขตโทษ โซครับโป่งเช็ดลูกนี้ แล้วฟาวครับ จังหวะขึ้นไปเล่นลูกกลางอากาศของออสมันโซ กำลังจะเสียสถิติชนะรวดในบ้านนะครับสุโขทัย ขณะที่เมืองกาญจน์ก่อนหน้านี้สองเกมที่ได้ประตูขึ้นนำเนี่ยทีมมีคะแนนติดมือทั้งหมดครับ นัดนี้ก็ขึ้นนำแล้วก็กำลังจะมีคะแนนติดมือเป็นนัดที่สามครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีด หมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับทางด้านของ
สุโขทัยครับ เสมอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดไป
สโมสร Sukhothai FC
สองประตูต่อสองแบ่งไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ
เสมอกับสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดไปด้วยประตูสองประตูต่อสองนะครับ
เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้สองประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากแฮริสันไคออนนะครับ
ขอให้ทุกท่านนะครับ
นาทีที่สี่แล้วก็นาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ
ทยอยนะครับใครที่กำลังเดินทางกลับ
จบครึ่งแรกที่เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดบุกนำ
แต่ระหว่างนี้ใครที่
สองศูนย์ครึ่งหลัง
ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับผมขอฝากประชาสัมพันธ์จาก
สุโขทัยก็มาไล่ได้ในช่วงท้ายนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ตีไข่แตกจากออสมันโชนาทีที่เจ็ดสิบสองแล้วก็ตีเสมอจาก
โดยหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับได้ทำการ
ออสมันโซเหมือนกันครับนาทีที่แปดสิบสี่เป็นลูกโหม่งด้วยกันทั้งสองลูกนะครับ
ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยแล้วและในวันพรุ่งนี้ครับสิบสี่ตุลาคม
ครับวันนี้ก็
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และสิบห้าตุลาคม
หมดเวลาการถ่ายทอดสดทางเอส Play แล้วนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับจะมีการ
คุณวิสรุตมีบำรุงและผมนิติพันธ์สมบูรณ์ลาไปก่อนครับ
ฉีดวัคซีนนะครับซิโนฟาร์มอีกสองวันด้วยกันครับโดยในวันที่สิบสี่ตุลาคม
พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
จำนวนสอง
สวัสดีครับ